สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่อำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนครนะคะ ขอต้อนรับผู้ชมทุกท่านเข้าสู่โครงการโคกหนองนาโมเดลค่ะ และวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาเยี่ยมแปลงโคกหนองนาโมเดลกันนะคะ โครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงของอำเภอเต่างอย มีจำนวนทั้งสิ้น 11 หมู่บ้าน มีครัวเรือนต้นแบบที่จะพัฒนาพื้นที่เป็นศูนย์เรียนรู้ทฤษฎีใหม่ รูปแบบโคกหนองนาโมเดลจำนวน 11 ราย แบ่งประเภท 1 ไร่จำนวน 8 ราย ประเภท 3 ไร่ 3 ราย ตอนนี้เราจะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมโคกหนองนาของคุณอรุณศรีเพ็งคำ บ้านสามัคคีหมู่ที่ 7 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงแปลงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปพบกับเจ้าของแปลงกัน
สวัสดีค่ะ ชื่อนางอรุณศรีเพ็ญคำค่ะ เป็นเกษตรกรพื้นที่บ้านสามัคคีหมู่7ตำบลจันเพนอำเภอเต่างอย จังหวัดสกลนครค่ะ เป็นครัวเรือนเป้าหมายโคกหนองนาโมเดลค่ะ
แม่รู้สึกอย่างไรที่ได้เข้าร่วมโครงการคะ
รู้สึกดีใจที่ได้เข้าร่วมโครงการ เพราะในส่วนของฉันเองทำเศรษฐกิจพอเพียงอยู่บ้างแล้ว เมื่อได้เข้าร่วมโครงการก็ดี ก็ได้ไปเรียนเทคนิควิธีต่างๆ เพิ่มเติมค่ะ ตามหลักกสิกรรมธรรมชาติ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงที่แท้จริง ก็ยิ่งรู้สึกว่าตัวเองโชคดีที่ได้เข้าร่วมโครงการนี้ เป็นโครงการดีๆทำได้จริง เป็นจริง ประโยชน์ต่อตนเอง ดีใจมากค่ะ
แล้วคุณแม่คิดว่าจะทำอย่างไรต่อไปคะ
หลังจากนี้จะได้นำศาสตร์พระราชา และปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทฤษฎีใหม่ ตามที่ได้ไปอบรมมา มาปรับใช้กับพื้นที่1ไร่นี้ ในส่วนของโคก จะมีการปลูกป่า3อย่าง ประโยชน์4อย่าง ป่า5ระดับ ปลูกหญ้าแฝก ป้องกันการพังทลายของหน้าดิน การห่มดินหลังจากที่ปลูกพืชเสร็จแล้ว เพื่อให้ดินชุ่มชื้น อุดมสมบูรณ์ อุดมสมบูรณ์ สระก็จะเลี้ยงกบเลี้ยงป่า ไว้กักเก็บน้ำไว้ใช้ตลอดปี หลังจากนั้นก็จะได้ทำการจัดตั้งฐานการเรียนรู้ต่างๆ ร่วมกับคนในชุมชน ครัวเรือนพัฒนาในหมู่บ้าน เพื่อให้แหล่งเรียนรู้ทฤษฎีใหม่ ในรูปแบบโคกหนองนาโมเดล
แล้วคิดว่าเราจะมีฐานอะไรบ้างคะ
ในพื้นที่1ไร่เนาะจะมีฐานการเรียนรู้ เพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับบริหารจัดการดิน น้ำ ป่า โดยเฉพาะการเรียนรู้ตามหลักกสิกรรม ธรรมชาติในแนวทางโคกหนองนา ที่ประยุกต์มาจากทฤษฎีใหม่ สิ่งที่ต้องเรียนรู้ตัวอย่างเช่น ฐานคันนาทองคำปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูก นา ปลูกข้าว แบบเกษตรอินทรีย์บ่ใช้สารเคมี การเลี้ยงดินเพื่อให้ดินเลี้ยงพืช ซึ่งทุกฐาน คือการเรียนรู้ทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล เน้นการเรียนรู้โคกหนองนา เพื่อความมั่นคงของครอบครัว พึ่งพาตัวเองได้
สุดท้ายนี้จะพูดอะไรไหมคะ
จะมุ่งมั่นตั้งใจในการขับเคลื่อนพื้นที่ ตรงนี้ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ทฤษฎีใหม่ รูปแบบโคกหนองนาโมเดลร่วมกับคนในชุมชน และภาคีเครือข่าย ให้เกิดผลสำเร็จตามเป้าหมายของโครงการต่อไปค่ะ สุดท้ายนี้ ต้องขอขอบคุณกรรมการพัฒนาชุมชน
สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารได้ที่เพจ
มากๆ
Facebook และชมคลิปได้ที่ช่อง YouTube สำหรับวันนี้ขอลาตัวไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ